จากประสบการณ์การทำงานเป็นลุงยามเฝ้าหอมา 35 ปี ผมค่อนข้างมั่นใจว่าตัวผมนั้นติด top 10 ยามที่เก่งกาจที่สุดในโลก พูดแล้วเดี๋ยวจะหาว่าโม้นี่ดู แหกตาดู นี่ rank S การมันยามมันง่ายมันปอกขี้เข้าปากเอ้ย มันปอกกล้วยเข้าปากนั่นแหละ ไม่อยากจะคุยอันเดอพวกเด็กหน่อย คืองี้เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับ That's Not My Neighbor คนสร้างนั้นได้อัปเดต patch 1.1.0.0 ซึ่งเขานั้นได้เพิ่มโหมด Nightmare เข้ามา Nightmare Mode เฮ้ย ไม่เหมาะสำหรับผู้เล่นหน้าใหม่และเจ้าพวกเด็กน้อย The Doppelganger สามารถฆ่านายได้ทันทีหลังจากที่คุณนั้นปล่อยเขาเข้าไปฮะ ฆ่ากูได้เลยเหรอ แต่เดี๋ยวนะ มีบางอย่างแปลกๆ เกี่ยวกับลูกบ้าน You know the drill โอเคจัดไปเลย ลูกบ้านคนแรกเข้ามาเลย ว่าแต่ทำไมบรรยากาศมัน น่ากลัว โอ้ no ลูกบ้านฉันกลายเป็นปีศาจสวัสดีเจ้ามนุษย์ คุณเป็นใครวะเนี่ย แวมไพร์จากโลกอนาคต ไหนขอดูหน่อย คุณไม่ได้อยู่ใน list ตรงนี้ด้วย แกเป็นใคร ชื่ออะไรย้อยไม่ใช่ละชื่อเขาอ่านว่าอะไรกว่ามันชื่อไทยด้วยไม่ชื่อว่าหยกแล้วกันนะครับหยกสุนทรพจน์ เอ๊ะแป๊บหนึ่งนะคุณหยกUF 204 F204 เขาเป็นแวมไพร์นะครับ มีจมูกยาว มี nose ring คือเจาะจมูกนั่นเอง shaded eyes โอเคมีผมสั้นแล้วก็มีเขี้ยว มันก็ผ่านหมดหรือเปล่า689 823 ด้านหลัง โอเค นี่ 689 823 ด้านหลัง ตรงนี้ โอเค ยังถือว่ายังไม่หมดอายุนะครับสำหรับบัตรตรงนี้ คุณผู้ชมคิดว่าเขาผ่านไหม สำหรับผมแล้วเขานั้นเป็นแวมไพร์ที่หล่อเท่เกินห้ามใจคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เอาล่ะ ผมจะให้คุณนั้น ผ่านทั้งหมดเลย ไปรอดเลย บอกแล้ว คนแรกผ่านคุณผู้ชม Look at that, what a skill.
ตะกี้ไม่นับนะครับผมแค่ลองระบบเฉยๆคุณหยกแม่งเล่นกูละไอเวนเอ้ย three times three times three times คุณเป็นใครวะเนี่ยเดี๋ยวไอ้นี่มัน โจอี้จอริสันมือกองสลิปหน่อย แกเป็นใครเนี่ย แป๊บนึงนะ เขาไม่เอาอะไรมาให้ผมเลยเว้ยคุณผู้ชม เฮ้ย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 แก ส่งข้อความไปเลย three times three times 3 ครั้งอย่างนั้นเหรอแบบนี้ต้องปล่อยผ่าน ไม่ต้องปล่อยผ่านเกย์ดี จับเขาไปเดี๋ยวนี้3 3 1 2เรียบร้อย ผมโทรเรียก security ด่วนๆนะครับ3 ครั้งที่ แค่ครั้งเดียวก็เกินพอเรียบร้อย GG แม่ผมบอกแล้วคุณผู้ชมการเป็นอาชีพ Security นะครับง่ายนิดเดียวแต่ยากเยอะ โอ้ อะไรวะเนี่ย มาอีกแล้วคุณผู้หญิง3 ครั้ง What ยื่นส่งไปก่อนเลย3 ครั้ง3 ครั้ง3 ครั้ง ว้าว3 ครั้งอย่างนั้นเหรอ3 ครั้งไม่มีแต่เอาครั้งที่2ไปก่อน <laughs> เฮ้ยดี จับไปเลย แป๊บหนึ่ง3 3 1 2เฮ้ยหรือว่าเราต้องจับมันให้ครบ3 ครั้งว่าคุณผู้ชมเป็นโปเกมอนเร็ว Security มาจัดการมันด่วนๆ What the hell โอเค you can continue your job อย่าบอกว่ามันจะมาอีกครั้งหนึ่ง กูอึ้งเลยคือเราต้องจับเขา3 ครั้งจริงๆเหรอวะ ฮะคุณผู้หญิง ผมบอกแล้วใช่ไหมไม่มี ID ไม่มี entry request ไม่มี today list ห้ามเข้า ไม่ต้องมา3 ครั้งกูก็ขอมึงไปทั้ง3 ครั้งนั่นแหละแล้วมึงก็ไม่มีอะไรให้กูเลยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไม่มีทางเลือกจริงๆคุณผู้หญิงครับผมขอโทษ security จับตัวเธอออกไปเดี๋ยวนี้กูไม่ไหวแล้วไอ้ผีหลอกวิญญาณหลอนนี่ช่วยไปไกลๆได้ไหมมันต้องแบบถูกจับครบ3 รอบหรือไงวะ มันเป็นตัวอะไรเนี่ย หน่วย security จัดการด่วนๆ ส่งเอเจนต์มาแล้ว skip แม่งเลย เรียบร้อย ถามจริงมึงจับภาษาอะไรของมึงวะ จับแล้วแบบปล่อยจับแล้วปล่อยเหรอ เฮ้ย What the hell 3 ครั้ง Dude ผมควรทำยังไงอะ Oh my god แป๊บนึง เธออยู่ในตึกนี้หรือเปล่าวะ มันไม่มีอะคนไหนใส่หน้ากากแบบนี้บ้างวะ มันไม่มี เนี่ยไม่มี ผมควรทำยังไงดีคุณผู้ชมมัน3 ครั้งแล้วอะขอโทษนะ Security กูต้องเพิ่มอีกรอบแล้ว มึงทำอะไรของมึงเนี่ย จับเธอไปเดี๋ยวนี้ มึงจับบ่อยจับบ่อยอ่ะ มี three time จับพลาดทั้ง3 รอบเลย เอาคนใหม่มาให้กูได้แล้ว Bro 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 กูควรทำยังไงกับมึงดี มึงมันดื้อ นะมึงมันดื้อคุณผู้หญิง มึงมันใส่หน้ากาก Slipknot ด้วยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผม love Slipknot ผ่านเข้าไปได้เลยครับแหม เรียบร้อยคุณผู้ชมหน้าที่ของกูเสร็จเรียบร้อยมึงอยากเข้าไปนักใช่ไหมเชิญตามสบายไอเวรเอ้ย What you kidding me ต้องผ่านไป3 รอบเหรอโอเคงั้นเข้าไปอีกรอบหนึ่งเลย เฮ้ยมันเป็นตัวอะไรวะมันตัวอะไรอ่ะ เนี่ยมันมาแล้วโอเค3 รอบ3 รอบ3 รอบจัดไปเลยอะผ่านไปแล้ว3 รอบคนต่อไปควรที่จะมาได้แล้ว yes คนใหม่มาแล้วสวัสดีมนุษย์ Excel Lendero F102 อย่างนั้นเหรอ เจ้าหมอนี่ชอบทรมานมนุษย์ เวรกรรม102ใช่ โอ้โหมีเข็มปักหน้า15 ดอกคุณผู้ชมนี่กูจำเป็นที่ต้องดูละเอียดขนาดนั้นเลยเหรอ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15ก็ครบนะมีฟันอันแหลมคม What do you mean ฟันอันแหลมคมเฮ้ยแล้วมีดวงตาที่แสนเหนื่อยล้า What เดี๋ยวฟันอันแหลมคมหรือว่ามันอาจจะไม่ได้หมายถึงฟันหรืออาจจะหมายถึงไอ้หนามมันนี้วะ ผมไม่รู้อ่ะ เป็นคนทรมานด้วยนะครับ2 3 5 9 8 6 986โอเค มีอยู่ตรงนี้ผมคิดว่าเขาน่าจะผ่านมั้ง นี่1955ผมว่าผ่านแหละผ่าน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 โหอันนี้ ยากครับคุณผู้ชมยาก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  Finally โอเค Finally ปิดก่อน อย่าปิดตากูโอเคผ่านเลย หวัดดีมนุษย์ หวัดดีครับคุณเป็นใครบาบาโทสบาราบัมมา Holy smoke นี่เลขอะไรของมึงเนี่ย896 989 Oh jeez โอเคเป็นเจ้าหมอเนี่ยครับ896989 Human Hunter เป็นนักล่ามนุษย์นะครับ15โซนโอ้ my god ผมต้องมานั่งนับเขามาละ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 15ครบมีจมูกเล็กๆจมูกเล็กๆมีรอยสัก2รอย ถูกต้องแล้วก็ฟันใหญ่มากsmall eye ดวงตาเล็กนิดเดียวแล้วฟันใหญ่ ถูกต้องคุณอยู่ในนี้หรือเปล่าคุณอยู่ในนี้ด้วย ผ่านแหละ ผ่านเนาะ ผมว่าผ่าน ผ่าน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  ไฟนี้ โอเค อย่าปิดตากู อย่าปิด โอเคไม่ปิด คนต่อไป สวัสดีมนุษย์สยองตา ซีมอง เอ้ยเชื่อซีมอง เชื่ออะไรเนี่ยคุณผู้หญิงครับบัตร Where is your ID นะ Where is your ID แป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมค่อยถาม your ID โอเค ชื่อใช่ F201 คุณผู้หญิงคนนี้เป็น Grave Digger นะครับคนขุดหลุมฝังศพ มีจมูกกลมๆโอเค จมูกเหมือนแบบจมูกโดเรมอนมีรอยแผลเป็น ตามใบหน้า ก็ใช่ผมหยัก ถูกต้องหัวกลม ถูกต้อง แป๊บหนึ่ง ID คุณไม่มีอ่ะ คุณอยู่ใน list today ไหมคุณอยู่ใน list today ด้วย แต่คุณไม่มี ID คุณเอา ID มาให้ผมเดี๋ยวนี้โอเค986 3811 986 3811 Let's go อย่าปิดตากู อย่า โอเคเอ้ย ทำไมน่ากลัววะเมดูซ่าเหรอมันชื่ออะไรนะชับ นิโกเรต ชับนิโกเรตโอเคตรงนี้ผ่าน156 236ผมดูเฉพาะด้านหลังนะครับ55 236 55 236 156มีรอยสักอยู่ตรง หน้าผากถูกต้องจมูกเล็กนิดเดียว ถูกต้องยิ้มกว้างมากๆโอเคถูกต้องมีงูทั้งหมด7ตัว1 2 3 4 5 6 7แล้วก็มีหัวกลม อันนี้ถือว่าหัวกลมใช่ไหม โอเคคุณผู้หญิงผมไร้ทางเลือกแล้วเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย คุณนั้น ถูกปล่อยผ่านไปได้ อย่าปิดตากูก็พอ ไม่มีมือใช่ไหมยังไม่มีมือ กูเกลียดเกมนี้ฉันเป็นยามอันดับหนึ่งนะ ทำแบบนี้ได้ยังไง Number one ยามที่เก่งที่สุดในโลกสวัสดีครับคุณผู้ชาย มึงน่าจะตายมาแล้ว5 วันเอ้ยอะไรเนี่ยเอาเฮ้ยมันบอกสดๆอย่างนี้เลยว่ะ Last name of the man behind the true face of the mask most อะไรวะ เป็นนามสกุลของคนที่อยู่ภายใต้หน้ากากที่มีชื่อเสียงในอินเทอร์เน็ตจะรู้ไหมอ่ะ ไม่รู้จอห์นชื่อจอห์น นั่นมันผิด Goodbye เอ้า เฮ้ย เฮ้ย เอ๊ะ อ้าวพอส อาลีบาบา <laughs> ทำไมชื่อมันแบบอ้าวพอช นี่มันหน้ากาก Slipknot อีกแล้วคุณผู้ชมครับ F303 303 Bone Breaker คนหักกระดูก สวมหน้ากากมีหัวกลม ผมสั้นและอยู่ในวง Slipknot ตอนนี้ออกไปแล้วผมไม่รู้หรอกว่าคุณนั้นเป็นใครแต่ผมให้คุณผ่านเลยเพราะคุณนั้นอยู่ในวง Slipknot I love Slipknot guys เฮ้ยปิดก่อน ใช่ปิดก่อน โอเคไอ้แวมไพร์นี่อีกแล้วคุณผู้ชมผมนั้นมีความแค้นกับคุณส่วนตัวเกียริดิง เรียบร้อยเลยไม่กูไม่ดูข้อมูลใดๆทั้งสิ้น เรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยหายไปเลยจากโลกใบนี้หนุ่มน้อย ถูกผิดกูไม่รู้คุณผู้ชมว้าว What Wait what หวัดดีมนุษย์ อันนี้ตัวอะไรอ่ะชื่ออ่านยากอีกแล้วว่ะF2 หรอ โอเคมีงวงหนึ่งทัตโท อะไรวะเนี่ย งาซอง โอเค บิ๊กเอีย เฮ้ย นี่ถือว่าหูใหญ่ไหมอ่ะ คือเขาเป็นช้างอ่ะช้างมันต้องหูใหญ่456 368 456 368ผมดูเฉพาะด้านหลังก็พอนะครับขี้เกียจดูจากภาพหูเขามันถูกต้องนะ ใช่ถ้าดูจากภาพหูเขาคือแบบถูกต้องเลยแหละ ผมว่าผ่าน เนี่ยผ่าน แต่ ไอ้นี่มันคืออะไร แกเป็นใครวะ หยุดมองกูเดี๋ยวนี้กูเกลียดมึง เออว่ะอันนี้ผมยอมรับแม่งยากจริงคุณผู้ชมอันนี้ยากจริงว่ะ ยอก อะไรคือยอก โมย แป๊บนึงผมพลาดเรื่องโมไปเหรอโอ้ไอตรงจุดขี้แมงวันตรงนี้คุณผู้ชมเพราะในรูปมันไม่มีไง โอ้โหอันนี้ยอมรับเลยยากมากอันนี้ยากมากจริงๆถ้าเกิดสมาธิไม่ดีนะครับการจดจ่อคุณไม่มากพอคุณจะเหมือนกับผมแต่โดยรวมอัปเดตนี้สนุกดีคุณผู้ชมยากดียากดีผมชอบที่สำคัญแปลกใหม่ด้วยบวกกับความสยองเข้าไปนะครับเพราะว่าลูกบ้านเรามันไม่ใช่มนุษย์ธรรมดาแต่เป็นปีศาจจากโลกเอเลี่ยนที่ไหนไม่รู้เพิ่มความน่าสนใจอีก 50%